บัดนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ เป็นครั้งที่ 41 ที่ข้าพเจ้านางอติพร วงศ์ภักดีชาติ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสติจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ EP ที่ 1 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2 บทสวดบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 4 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา 7 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสันติงปัญจพันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยพึญเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สันติงปัญจปัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลก ธาตุหิเทวตาเยพุญเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานูนะมะยัมปิเย นะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกะ คาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโส สัมชิตังวาพาหังปาสาเลยะปาสาลิตังวาพาหังสมิเช ยะเอวะ เมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโข ตา เทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ฐิตาโข เอกา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมมหะ อิมัง ธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปาราชิตสังวันติ อัตโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อัตโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวา ขีลัง เจตวา ปะลีคัง อินทะขีลัง โอหัญจะมะเมชา เต จะรันติ สุทาวิมลา จักขุมัตตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตโข อปาราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเต คมิสันติ อปายภูมิง ปหายมนุสสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรนสันตีติ อัตโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ เยภุญเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมันทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยะถาปิ มยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมันทานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอต ปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสันติ เสยยะถาปิ มยหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิกิตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามิติ เอ วัมพันเตติโขเต ภิกขเว ภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังภาสิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตาโตอามันตยิสัตถาสาวเก สาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุง สุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานาทัสนัง อเปเกสตะมันทักขุงสหัสสังอัฏฐสตาลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานมัทธสูง อเปเกนันทมัทธขุงทิสาปภาปุตตาอหัง ปัญจสพังอภิญญายะ วะวัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถา สาวเก สาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุปุพโสตตะสหัสสาวยักขาภุมา กาลิ กาปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคาหิโก เวปุลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สตสหัสสัง ยักขานังปะยิปุปาสติ กุมพิโลราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโห ทัพพสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตาลัญจะทิสังราชากุเวโรต ปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถจัก ขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเม นะวิรูปักโขกุเวโร อุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัน ทัตทันละมาลา อักขังสุ วเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิ กาสถา มายากุ เตนทุเวเตนทุวิภูจะ วิภูโตสหจันทโน กามเสโถจะ กินนุ บันทุนิคันทุจะ ปานาโทโอปะมัญโยจะเวทสูโตจะ มาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเวจะ ติมพลูสุริยวัชสาเอเต ตัญเยจะราชาโนคันธพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสพังนาคา เวสาลาสหตัชชกากัมภรสตลาอาคูปายาคาสห ญาติภิยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโคโสภาคสามิติงวนัง เยนาคราเช สหสาหรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันต ทา นาคราชานะ มาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิบุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนา สารณมะกังสุพุทธัง ชิตวาว ชิระหัต เถนะสมุทังอสุราสิเต ภาตโต วาส วัสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามะหาพิสมาอสุราธานะ เวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะมหาลาโท นะมุจีสหสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภริงเสนัง ลาหุมันท มุปะคะมุง สมโยธานิพันธันเตภิกขู นังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถะคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิ โนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสา มาจะทุเวยมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตาติปุรักขิตวาอาคูมันทว ลาหกา วสูนังวาส โวเสโถสักโกปาคะสุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายเยสัพเพนานะตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลัด มัคคิริ ขาวิรัต อ ริธกาจะโอลา จะโรชา จะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหพัมมาจะอจุตาจะ อเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคู วาสวเนสิ โนทัสเสเตทัสธากายาสัพเพเนนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกานุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมากิทาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิต วาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตะวัน ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนัง สุ กากะลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสห โอทาคะไตยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามันตาลา หาลัช ชามิสกาจะยสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสธากายเยสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนัง สมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตกา รามเศรษฐาโชตินามาจะอาสภะ อาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพในนะตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สันเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเนนะอาคันฉุงเยจันเยทัสสิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคตินะมะนาสวังทักเข โมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตาสุภัมมา ปะระมัตโตมัตโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหสันนังกุมาโรดิโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมาโลกานัง มหาพรหมาภิติ ทัติ อุปปันโนชุติมันโต วิสมากายโย ยสัสสิโส ทัสเสเต อิสลาอาคูปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโต อาคาหาลิโตปาริวาลิโต เตจะสเป อภิกัน เตสินเทเทวาสพมเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัส กันหัสสะ มันทิยังเอถะกันหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปาริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนังอ เปสยิปานินาตะละ มาหัญจะสลังกัตวานะ เพระวัง ยะถาปาวุส โกเมโค ธนะยันตุสวิชุโก ตถาโสปัญจุทาวติ สังคุโธอะสยังอเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวัคขิตวานะจะสะขุมาตะโตอายะ อามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตลาเค หิปกามุงเนสัง โลนัมปิอิชยุงสัพเพ วิชิต สังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ